เด้อ เน็ตข่อยคือมาหมุน ขอบคุณค่ะ บ่าวอุบล พี่บ่าวอุบลใจดี รูปหล่อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ปีนขึ้นมายังยิ้ม ระวังตกเลยลูก
โอเค
ล้านล้าน เลขไก่บ่เว้ย
เลขกุ๊กกุ๊ก ไปแก้เลขป่าให้กันเนาะ
เลขป้าสิออกบ่เนาะ
ได้นะนะ
ซื้อมา5 ปีแล้วบ่เคยถูกว่าซั่นเอาบอกน้องแน่มาสามโต้นี่ อาจสิถูกก็มีทำทุนน่ะ <laughs> มาบอกน้องแน่ มักเลขหยังบอกมา
ซื้อเลข6,000 กีบ
คนมักเลขกระต่าย
เออ
คนมักกระต่าย
จ้าว่าเลขป้า
ลองออกมาดู
คนสุดตัวในหัวป่า
อืม
เลขมา ซื้อได้
อืม
ซื้อละพัน
บ่จงให้มาจักดิ
มันจะบัญชี6,000 กีบเอาพี่น้อง มึงไปเรื่องนี้พี่น้องเอาไอ้นี่คือว่าลงไงเถื่อนมึงนะมึงเก็บมัดมือแล้วนี่เด้อ
ใหญ่แหละกับร้านหั่น
มันล่มอีกแล้วนี่
แม่ลูกสุเพิ่นเนาะ
เพื่อ
เอาเขาลูกเอาเขาลูกเอา
ยอดที่แล้วที่นี่ได้นี่เลยนี่เผื่อมันเดี๋ยวเห็นนั่นตัวแม่ข้าวๆยากอย่างนี้
ยาบำรุงคือกันนะก็ได้กายยังก็กินกับแพทย์ว่างให้เว้ย
จักได้จะเป็นยาก็เป็นยาอีกหนึ่งผล
ได้เจ้า พี่สาวไม่สบาย มาพักด้วย
จะได้เยอะลูก
ขอบคุณค่ะ พี่นม พี่บ่าวอุบล ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสิลงเลยจ้ะสาวสีก็ได้แหนค้าไก่ก่อนพี่ไปแว้นได้เลยนะคะ
มันนี่ที่ไหน
กินมัน
บ่ได้ไปหาพี่ด้นเลย
หลาย
ให้แก้เวิร์ดเลย
คิดฮอดอ้ายอยู่
กินไม่ได้กินอยู่เลยเออ
กินมัดนี่เลย
ไป cover คลิปอ้ายอยู่เด้อ
กินหมูเม็ดตี
ไป cover เงินดิจิตอลวอลเล็ตของอ้ายอะนะ
เออมันไม่หนัก
น้องไปร้อยเอาของอ้ายอีก
เงินละเม็ดเงินละเม็ดนี่ก็กินอีก
อืม
ทำได้
ของขอยมีแต่สี่อัน
เป็นงานระงับปวดใจ ยาระงับก็ให้กินยามเวลาเราปวดต้นปวดตัวหรือว่าปวดเมื่อยแห้งหรือว่า เกี่ยวกับนอนบ่หลับแบบเรามันเจ็บแห้งนะก็ให้กินแบบเรากินแล้วนอนหูเมื่อการเจ็บนี่บ่แม่นี่ มันปวดมัน
นี่แม่กินแต่กินแม่จะกินแต่
มีมันกินกับยาระงับแต่นะต้องกิน
เขาก็บ่กินเขาบ่กินยาคน
ยาระงับยาระงับอันนั้นบ่อันนั้นยาเจ้ากินหมดบ่มีอันใดบ่เป็นยาเจ้า เจ้าอย่าแอบเฮ็ดแม่งเขาว่างออกจะมีบางทีถึง2เม็ดก็มีนี่ เดี๋ยวล่วงแม่บอก
หืม
แม่นบ่
บ่เบิ่งไปเบิ่งก่อน เป็นยาเม็ดขาวบ่ซั่น
ไก่ดูกดำ
อืมดูแล5เม็ดใส่ก็มีติ
สี่
เออก็สี่เนี่ยกินกินเต้าหนักเดี๋ยวไว้ นี่เป็นเด็ดแม่เป็นมุกบาดเดียว เป็นไง เอาเม็ดเดียวก็ได้แต่บ่ลึก อืม กินเม็ดประมาณนั้น
มีความสุขค่ะ
คือบ่ลืมกินแม็กเดียว
บ่ลึกกินได้ลูกมันปวดหัว เลือดจ้อย
อืม